สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาเบิ่งดอกสโหน่ค่ะ ดอกสโหน่เกษตรค่ะเพื่อนๆ ดอกบักใหญ่หนึ่งค่ะเพื่อนๆ อืมดอกใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ดอกเหลืองสวยดอกใหญ่ขนาดสโหน่ต้นสโหน่เกษตรค่ะเพื่อนๆ ดอกใหญ่มากค่ะเพื่อนๆเท่าหัวแม่มือเพิ่นนะคะเบิ่งได้ค่ะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่จริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะแต่ว่าไม่มือเลยค่ะเพื่อนๆมัน ค่ะ แต่ว่า ข้างหลังเพิ่นที่บนอันที่เป็นลายๆเนาะแต่ว่าสโหน่ธรรมดานี่มันสิบางนี่สิเป็น บ่ลาย มันสิเหลืองไปหมดอันนี้ ลายค่ะเพื่อนๆ ลาย สวยค่ะเพื่อนๆดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มากค่ะเพื่อนๆนะ สวยค่ะ กิ่งหนึ่งก้านหนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ ก้านหนึ่งก้านหนึ่งเลยค่ะนี่ สวยค่ะสโหน่เกษตรค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะสโหน่เกษตรค่ะเพื่อนๆได้พันธุ์แล้วค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่กว่าสโหน่บ้านเฮาสองเท่าค่ะนี่ บ้านเฮาสิดอกน้อยๆอันนี้ดอกใหญ่ค่ะเพื่อน ดอกใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่ค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็ไม่ลืม จะขอเม็ดพันธุ์เข้ามาปลูกค่ะเพื่อนๆ เอ็น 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 นี่ค่ะเพื่อนๆเราได้พันธุ์มาแล้ว เราได้ฝักเข้ามาแล้ว แล้วเราก็จะแกะ จะเก็บพันธุ์ มาปลูก ไม่ปลูกไปใส่แล้ว ไปใส่แล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่เม็ดเขา นี่ค่ะเพื่อนๆเม็ดเขา นี่ เม็ดของต้นสโหน่ สโหน่เกษตรค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเอามาปลูก เดี๋ยวเราจะเอามาปลูกค่ะเพื่อนๆเราได้เม็ดเราได้แกะแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่เราได้เราแกะแล้วค่ะ นี่ค่ะ เม็ดเขาสีเขียวค่ะเพื่อนๆ เม็ดเขาสีเขียว เดี๋ยวเราจะแกะเอามาปลูกค่ะเพื่อนๆ เราได้พันธุ์เขาแล้วนี่ค่ะ เราก็จะพยายามแกะเอามาปลูก นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราได้เม็ดของสโหน่แล้ว นี่ค่ะ เม็ดของสโหน่ค่ะเพื่อนๆ นี่ นี่ค่ะ ดอก นี่ดอกค่ะ นี่เม็ด อันนี้เม็ด อันนี้ดอกค่ะ อืม ดอกสวยเหลืองค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่มารับชม เจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ดอก
แต่ว่าแต่ว่าหมดไทย